คำเตือน ในคลิปนี้อาจมีภาพและเสียงที่ไม่เหมาะสม ผู้ชมอายุน้อยกว่า 18 ปีไม่ควรรับชม นะจ๊ะนะจ๊ะ
นะครับสวัสดีคุณผู้ชมทุกท่านด้วยนะครับแป๊บหนึ่ง นะครับอยู่กับผมนายที TEEZY นะครับ ในรายการ TEEZY's Game Channel นะครับก็มาแลกกล่องกันอีกแล้วนะครับ กี่กล่องวันนี้ ไม่รู้กี่กล่อง นะแต่ว่า พีก็เริ่มร่อยหรอแล้วนะครับ skin ที่ พอจะได้ก็เหลือค่อนข้างที่จะน้อยละ โอเคกล่องเดียวก็เอานะครับ ก็เมื่อวานจริงจะแลกนะแต่ว่าโควต้าเต็มนะเพราะว่าเพิ่ง แลกกล่องไอ8-9 กล่องรวดไปนะครับเมื่อวานนะครับก็ เลยไม่มีโควต้านะครับ กล่องเดียวเนาะนะครับ กลับมาแล้วกดผิดนะครับกดผิดไปปิดปุ่มอัด นะครับพอดีเมื่อกี้ไปโดนใส่ปุ่มอะไรไม่รู้นะครับ ทำให้ overlay ในการอัดหายไปเลยก็ไม่รู้ว่ามันอัดต่อไหมก็เลย ปิดเปิดใหม่แล้วกันนะครับ ก็เดี๋ยวเรามาดูกันว่าจะได้อะไรนะครับ ก็มีอะไรให้ลุ้นไม่ค่อยเยอะนะครับเพราะว่า ผม เดี๋ยวนะเดี๋ยวค่อยกดส่งใหม่แล้วกัน skin ส่วนใหญ่ก็สวยๆก็ได้ไป หมดแล้ว Academy วลาดิเมียร์นะครับไอตัวนี้พอดีเลย กาโบกาโบกาโบ230นะครับ ไม่ต้องดูราคาหรอกผมจำได้ สวยปะหวะ ไม่รู้สวยไหมแต่ผมว่าผมมี skin อันอื่นๆเนี่ยผมมีทั้งโซสติลเลอร์กับบัตรหลอดน่าจะสวยกว่า ไม่รู้ยังไง ก็ จริงๆปิดเทอมแล้วนะช่วงนี้ตอนที่อัดนี้นะครับก็ แต่ปิดไม่ปิดมันก็ไม่ค่อยอยากเกี่ยวกับผมหรอกนะเพราะว่ายังไงก็ไม่ค่อยจะปิดอยู่แล้วยังไงก็เรียนอยู่ตลอดแต่ว่าผมก็ได้ปิดอยู่อาทิตย์หนึ่งนะครับได้เป็นวันหยุดอะไรสักอย่างนะครับ อ๋อเขาอยากได้ไอ้วอยฟิตนะวอยฟิต วอยฟิต อ่ะ ต้อง วอยฟิตจะได้ไหมเนี่ย <laughs> ถามเป็นพิธีเฉยๆจริงๆไม่ค่อยได้สมที่ดังใจปรารถนาไว้หรอก <laughs> Become the dark side เลย Dark Side เขียนติดหรือเขียนห่างวะ <laughs> เขียนติดแล้วกันนะครับ วอยหรือไม่ก็กากาก900กว่า RP อะไรอย่างเงี้ย อ่ะมาดูกันสมใจไหมแต่สต็อปอีโคสวยอยู่ครับ ก็ใช้ได้อยู่ 300 RP นะครับ เดี๋ยวให้ดูผมจำราคาได้ เพราะมันเป็น skin ใหม่นะครับ ก็มีมันก็ skin ของมันนั่นแหละ ใน300 นะครับ ก็วันนี้ก็จะทำการอัดคลิปเพิ่มนะครับ ก็ ไอ้ที่เห็นเปิดกล่องเนี่ยนะครับ มันก็จะลงช้านิดนึงนะครับไอ้ที่เห็นผมเปิดจริงๆ ผมก็เปิดไปเป็นอาทิตย์นึงแล้วแหละ อะไรเงี้ย นะ ก็ มันต้องมีเวลาในการแปลงไฟล์ในการอัปโหลดอะไรอีกนะ แต่ว่าเปิดกล่องเนี่ยมันก็อัพได้ไวนะจริงๆอ่ะ แต่ผมรอปกรออะไรพวกนี้นะครับ บางทีก็ที่เห็นอยู่เนี่ยคือมันผ่านไปแล้วอาทิตย์2อาทิตย์แล้วล่ะนะ แต่ผมเปิดนะครับ ก็ตอนนี้ก็ skin ก็ใกล้จะครบละ เหลืออีกไม่กี่ skin เท่านั้นเองนะครับ ก่อนหน้านี้นะไอคลิปเปิดกล่องก่อนหน้านี้อาจจะมีเสียงไมค์ช็อตอะไรบ้างเนาะนะครับ ต้องขออภัยด้วยนะครับ ก็คือตอนอ่านนี้ไม่รู้ตัวเลยครับว่ามันช็อตนะ ก็แก้ทีหลังไม่ได้นะครับ ก็เลยช่างมันเถอะ แค่เปิดกล่องเองนะ คงไม่ได้เสียอรรถรสในการดูอะไรเท่าไหร่หรอกนะ เพราะว่าเราไม่ได้เล่นนะครับ เพราะว่า คือผมก็ไม่รู้ว่าไมค์มันช็อตเพราะอะไรนะครับ อาจจะเป็นที่ไมค์แหละ มันไม่ดีอะไรยังไงนะ ก็อย่างว่าไมค์กากๆใช้ไมค์กากๆนะครับ ก็เสียงมันดีก็โอเคแล้วล่ะนะครับ <laughs> รอจนแก่เลยเหรอ ก็ อาจจะมีเสียงช็อตเสียงอะไรบ้างเนาะก็ อาจจะไม่ตลอดทั้งคลิปหรือทั้งคลิปวะก็ไม่รู้นะต้องขออภัยด้วยนะครับก็คือตอนอัดอะไม่รู้ตัวนะว่ามันช็อตนะเพราะผมไม่ได้ยินเสียงช็อตเลย นะครับแต่ว่า ในคลิปที่มันอัดไปเนี่ยมันช็อตนะผมก็มาฟังมาดูก็ มันช็อตนี่หว่าแต่ก็ไม่เป็นไรหรอก ก็เพิ่ง <laughs> live stream fail ไปนะครับ live stream TEEZY บวกออร่านะครับก็ มันกระตุกอะนะคือเน็ตผมไม่ได้ lag นะครับ แต่ว่ามันกระตุกอะผมก็ไม่รู้เป็นเพราะอะไรอาจจะเป็นที่เซิร์ฟเวอร์ของ โปรแกรม live stream นะครับเพราะว่ามันจะต้องผ่านโปรแกรม live stream ก่อนแล้วถึงจะเข้า YouTube เนาะ YouTube ไม่น่าจะเสียนะครับน่าจะเป็นที่เซิร์ฟของนี่แหละเพราะว่าเน็ตผมก็ไม่เสีย YouTube ก็ไม่น่าจะเสีย แล้ว ก็เหลือที่เดียวแหละอันนี้ผมไม่รู้ว่าเซิร์ฟเวอร์มันเป็นยังไงนะครับวันนั้นนี่ไลฟ์นี่กระตุกมากนะครับดูแทบไม่รู้เรื่องเลยนะครับ ก็ไม่ต้องดูก็ได้ครับไลฟ์นั้นเนาะ ก็ผมก็มาแนะนำ clan ให้เขาเฉยๆนะครับ ก็เขาถามว่าไลฟ์ไหมนะครับก็ไลฟ์แบบฉุกเฉินนั่นแหละนะครับ ถามว่าอยากจะ มาให้ร่วมกิจกรรมการอะไรเงี้ยนะครับ ก็ตามนั้นแหละนะครับเดี๋ยวไว้มีโอกาสเดี๋ยวจะมาแก้ตัวอีกทีนะครับ ก็ สุดวิสัยจริงๆนะครับ ผมพยายามลดคุณภาพไฟล์ก็ ยัง ไม่อันนี้อีกนะ ผมไม่ RP จะแลกต่อละ ผมก็ RP จะหมดแล้วนะครับตอนนี้ปิดเทอมแล้วก็รอโปรอยู่เนาะอยากจะมีโปรเด็ดๆเติมสักหน่อยอะไรอย่างงี้สัก 2,000 อะไรอย่างงี้ก็ได้ว่าไป นะ เดี๋ยวดูก่อนว่าจะเติมเท่าไหร่ดี นะครับ RP ใกล้หมดแล้วเดี๋ยว skin ใหม่ก็จะมาอีกนะคือที่มาแน่ๆนะมี Championship เนาะ มาแน่ๆนะครับ คือมาแน่ๆ Championship นะครับแล้วก็ฮาโลวีนนะครับเพราะมีทุกปีอยู่แล้วแล้วก็ คริสต์มาสนะครับ มีทุกปีนะครับเพราะฉะนั้นนี่รอซื้อได้เลยนะครับเพราะฉะนั้นเดี๋ยวจะต้องเติม RP ไว้ก่อนนะครับ ก็ไม่รู้ว่าจะยังไงนะครับมีโปรไหมอะไรอย่างนี้ถ้าไม่มีโปรก็ ค่อยว่ากัน นะ ไม่รู้จะมา กี่ skin นะปีนี้ นะครับ คลิปนี้คงไม่ช็อตนะเพราะผมใส่หูฟังแล้ว คือถ้าผมเปิดลำโพงอ่ะนะครับมันจะช็อตแต่ถ้าคลิปนี้ช็อตด้วยก็แสดงว่าไม่เกี่ยวกับลำโพงละ เกี่ยวกับไมค์ล้วนๆละผมคิดว่าคือลำโพงมันดูดไมค์ไมค์มันดูดลำโพงไงมันก็เลยช็อตอะไรอย่างเงี้ยคลิปนี้ก็ไม่น่าจะช็อตนะครับเพราะผมใส่หูฟัง นะปกติเปิดกล่องผมไม่ได้ใส่หูฟังไงเพราะว่าไม่ได้เล่นอะไร เนาะก็ เปิดลำโพงนี่แหละนะเพราะปกติเล่นก็เปิดลำโพงนะครับ คุยทอคุยอะไรกันก็ไม่ช็อตนะแต่พออัดแล้วมาช็อตนั่นแหละอย่างที่บอกนะครับ โอเคก็วันนี้ก็คงไม่มีอะไรมากนะครับก็ผมมา เปิดกล่องเฉยๆนะครับแล้วก็เดี๋ยวจะอัดละวันนี้นะครับ จะดูว่าเขามีอะไรอีกไหมฝอยอยู่สิ เปิดอะไรจริงเปิดแป๊บเดียวนะถ้าเปิดแล้วจบนี่ก็2 นาทีก็จบแล้ว อะไรอย่างงี้นะเราเน้นฝอยไม่เน้นอัดนะครับ เดี๋ยวรอดูคลิป ที่กำลังจะออกได้นะครับตอนที่คลิปเปิดกล่องนี้ลงนะครับก็คงจะคลิปLL ก็คงจะลงไปบ้างแล้วนะครับ ก็ไม่รู้ว่าจะมีรีเวนไหมนะครับ อาจจะสัก 3-4 วัน วันนี้จะอัด แปลงไฟล์บวกอัพ ก็1 วัน รอปกอีก <laughs> อาจจะวันนี้วันอาทิตย์เนาะวันที่27นะครับ ก็เดี๋ยววันอังคารนะครับผมต้องไปแก้ศูนย์ให้นักเรียนอีกนะครับ ต้องให้นักเรียนมาแก้ศูนย์นะก็อาจจะสัก3 วันหรือ4 วันนะครับอาจจะได้ดูวันพุธนู่นอะไรเงี้ยนะ ก็ เทอมที่ผ่านมา สอน Excel การใช้ โปรแกรมเพื่องานบัญชี มันต้องมีปยานเล็กด้วยปยานเล็กมันไม่รู้ในคีย์บอร์ดมันกดยังไง มันอยู่ตรงไหนวะไปยานเล็ก ผมดันใช้คีย์บอร์ดแว็กไวโดด้วยนะครับไม่มีฟอนต์ไทยนะครับ หาไม่เจอ แถวไหนวะ ประมาณนี้แหละนั่นแหละแต่ว่าบัญชีแล้วมันมีปยานเล็กอ่ะผมก็ไม่รู้มันบัญชีแล้วมันปยานอะไรอีก นะครับก็ Excel นั่นแหละนะครับ เทอมหน้า น่าจะสารสนเทศ ไม่แน่ใจอะไร รู้แต่ชื่อวิชา ผมไม่รู้เนื้อหาข้างในจริงๆเนี่ยหนังสือที่ใช้สอนผมยังไม่ได้เลย Excel ด้วยก็เหมือนกันนะครับการใช้โปรแกรมเพื่อการบัญชีประกันตอนแรกผมก็งงเขาก็บอก Excel เฉย เขาบอก Excel ผมก็เตรียม Excel มาเตรียมระดับหนึ่งนะ แล้วก็ได้หนังสือมาก็โอเคนะก็สอนไม่ยากเท่าไหร่แต่ว่าการใช้โปรแกรมเพื่องานบัญชีมันไม่ค่อยยากนะแต่ว่าถ้า เป็นสารสนเทศเนื้อหามันได้จะกว้างเนาะนะครับได้ต้องพูดเยอะนะครับ ผมนี่จะล่อลวงเด็กเลย <laughs> อยากได้เกรด C ไหม <laughs> มากินติมกับอาจารย์ <laughs> ตี 3แล้ว โอ้ยอาจารย์เฮีย ชวนเด็กไปกินไอติมแล้ว <laughs> บ้าไปแล้ว อาจารย์จะเอาตัวเองไม่รอดแล้ว ทุกวันนี้ผมแบบนะ ผมจะเตรียมการสอนเป็นแบบสัปดาห์ต่อสัปดาห์เลย <laughs> ไม่ผมไม่ได้เตรียมไว้ก่อนไงผมไม่ได้สอนมาก่อนไงผมก็ไม่รู้ว่า วิชาเนี้ยมันจะเริ่มยังไง ท่อนไหนเป็นยังไงอาทิตย์ไหนควรทำยังไงงานไหนควรทำยังไงผมจะเป็น คิดอาทิตย์นี้แล้วสอนอาทิตย์หน้าอะไรอย่างเงี้ย อะไรประมาณนั้นอะสัปดาห์ต่อสัปดาห์เลย ผมฝากซื้อโอเลี้ยงด้วย <laughs> ข้าวผัดด้วยนะ <laughs> ในนี้มีแต่ข้าวแดง ไม่ดีครับไม่ดีอย่าเอาเยี่ยงอย่างอย่าเอาเยี่ยงอย่างผมพูดเล่นเฉยๆครับ แต่ถ้าวันไหนเห็นชาแนลผมหายไปก็แสดงว่าผมทำจริงนะเฮ้ยไม่ใช่ <laughs> ไม่ทำโหบ้าไปแล้ว นะครับ เราต้องแอบทำเอ้ยไม่ใช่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 โทษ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  <laughs> ยิ่งพูดนี่ยิ่งคิดนะเนี่ย นะครับก็เดี๋ยว วันนี้เดี๋ยวก็จะอัดคลิปนะครับก็ไม่รู้เป็นตัวอะไรบ้างเนาะก็ที่แน่ๆมันจะมีลิเวนตัวหนึ่งนะครับที่ค้างไว้นานแล้วคือผมเล่นไม่คล่องนะครับเล่นแล้วเฮี้ยนะครับก็อาจจะอัดแบบเฮี้ยๆนั่นแหละนะ ก็ไม่รู้จะยังไงนะ มีอะไรไว้วะไม่มีแล้วมั้งนะครับเดี๋ยวไว้เปิดกล่องครั้งหน้าเดี๋ยวค่อยมาฝอยกันอีกนะครับ ก็โอเค ก็เดี๋ยวจะเริ่มอัดแล้วนะครับก็ นี่ ชวนทีมงานก่อนชวนทีมงานก่อน ตอนนี้มีมา3แล้ว โอเคก็ผมขอตัวเพียงเท่านี้ก่อนนะครับเดี๋ยวเตรียมอัดแล้วนะครับ ก็ไว้เจอกันโอกาสหน้านะครับ อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe กดคอมเมนต์กันด้วยนะครับ สำหรับวันนี้ก็สวัสดีครับ